จันทบุรีนะครับผมที่บ้านงานเลยนะครับอำเภอท่าใหม่นะครับตัวนี้นะครับ
นับวัน
ชุด 15500 บาทนะครับค่าจัดส่งท่าใหม่ก็อยู่ที่ไม่เกิน
ขอพรหลวงพ่อช่วยท
800 บาทถึง 1,000 บาทนะครับ
ี บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
เบส15นะครับกลาง12นะครับ
แก้ว
ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องตั้งเสาก็ได้นะครับ มีลูกยางกัน ลื่นอยู่แล้วนะครับอยู่ด้านท้ายนะครับผม ไฟสวยๆนะครับลูกค้า
อยู่ก็ร่มเย็นอยู่ก็งามตา
นะครับตัวนี้นะครับ
เจดี
บอกได้นะครับเรื่องไฟนะครับ
เป็นศูนย์รวม
มันจะขึ้นเป็นเม็ดแบบนี้นะครับไฟจะสวยมากๆนะครับเวลาตอนกลางคืนนะครับ
ที่ลูกได้
ลูกค้าอยากได้วิ่งขึ้นเยอะวิ่งขึ้น
นะโม
ต่ำๆบอกได้นะครับตัวนี้มันแรงอยู่แล้วนะครับ
คาถา บูชาหลวงพ่อที่บนเหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันลา
ตัวนี้ผมต่อแบบสเตอริโอไว้นะครับแผนสเตอริโอซ้ายขวานะครับไฟมันจะวิ่งไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นคาราโอเกะนะครับลูกค้าจะรู้ power ตัวเดียวนะครับถ้าเป็น power 2ตัวเราก็แยก sub bass ไปนะครับเป็น 4x4 ได้เลยตัวนี้มันเผื่อเป็น 4x4 ได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับหนักตึ๊บเลยนะครับตัวนี้นะครับผมมีพัดลมด้านหลังให้นะครับแถมสายให้นะครับ5 เมตรถึง10 เมตรเลยมั้งครับตัวนี้นะครับพิเศษให้นะครับผมแถมไมค์ให้1ตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ
สิ่งที่เคยติด แค่คิดผิดทาง
พี่เขาบอกว่าช่วงนี้โควิดนะครับเปิดดังไม่ค่อยได้นะครับเอาเข้ามาไว้ด้านในเปิดแบบนุ่มๆถ้าอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับ เบสที่อยู่กับพื้นมันจะไม่ค่อยลอยไกลเท่าไหร่นะครับก็บอกลูกค้าแล้วก็ยกพื้นสัก20 เซนนะครับเบสลอยคนละอย่างกันนะครับตัวนี้ถ้าอยู่ด้านในเนี่ยแน่นตึ๊บแน่นอนนะครับ
ที่ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรส พระพุทธชิตาสัพพโสพโสคุณวิภา สัพพโตนรุตตโม
ข้างบนนะครับหูจับเหล็กนะครับให้เพจเหล็กไปเลยนะครับเพจเหล็กหมดนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นหูจับนะครับด้านข้างจะเป็นเหล็กนะครับตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวถ่าย FC นะครับโอเคนะครับเปิดเบาๆไว้ก่อนนะครับเสียงสุดยอดนะครับพี่โอเคขอบคุณนะครับติดตามกันมาเกือบ2 ปีแล้วเนาะกว่าจะได้ซื้อกันโอเคครับเดี๋ยวไปฟังกันยาวๆนะครับขอบคุณครับ
ปัดเอาความจนวอนพ่อช่วย